เรื่องของดวงประจำสัปดาห์ตามวันเกิดมาดูซิว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยคนแต่ละวันเกิดเนี่ยไพ่เขาจะบอกอะไรคุณบ้าง ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเอาไว้ เวลาที่อัพปุ๊บคุณจะได้รู้ปั๊บทันที พูดถึงดวงประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้มาเริ่มต้นกันที่คนวันจันทร์เลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในไพ่ขึ้นเตือนเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบาย ก็คือปัญหาด้านสุขภาพนั่นเอง คนวันจันทร์ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหาสุขภาพหรือเจ็บป่วยไข้ไม่สบายอยู่ สัปดาห์นี้นั่นหมายความว่าคุณควรที่จะต้องให้เวลากับตัวเองจริงจังเพื่อการซ่อมร่างแล้วนะใครเจ็บป่วยไม่สบายก็ต้องรักษาต้องพักผ่อน หรือไปพบแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางเฉพาะด้านแบบจริงจัง อย่าไปคิดว่าป่วยไม่สบายแค่นี้เล็กน้อยๆเดี๋ยวมันหายเองได้ ตอนนี้เนี่ยอากาศต่างๆ เชื้อโรคต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ อย่าชะล่าใจไป แต่อีกกรณีหนึ่งของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ข่าว เรื่องการเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย มาจากญาติผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัวในครอบครัวก็ได้เช่นกัน สำหรับคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ไพ่ขึ้นเตือนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่าคนวันอังคารเนี่ยคนไหนกำลังคาดหวังว่ากำลังรอการเปลี่ยนแปลงรอคำตอบอยู่ หรือกำลังมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าเลยนะว่าเอาละฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เรื่องนั้นให้ตัวเองเพื่อเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งสัปดาห์นี้คนวันอังคารเนี่ยต้องลงมือต้องจริงจังและต้องลุยแล้วนะเพราะเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยเราจะมัวแต่รอโอกาส หรือว่ารอคนอื่นเนี่ยหยิบยื่นให้อย่างเดียวไม่ได้ เมื่อถึงเวลาลุยสัปดาห์นี้เป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีแล้ว ก็ต้องลงมือแล้วก็เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงบางเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องรอคนอื่นให้คำตอบ หรือว่าตอบตกลงแบบนี้ ก็อาจจะต้องรอคำตอบไปก่อนนะ แต่เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยถือว่าขึ้นมาโดดเด่นมากๆส่วนคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้คนวันพุธถ้าเกิดว่าคนไหนกำลังเจอปัญหากำลังมีเรื่องทุกข์ร้อนใจที่จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่น เขาบอกว่าคุณก็จะเจอคนที่ช่วยเหลือได้ แต่คนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าถ้าสมมุติว่าในเรื่องนั้นๆมันอาจจะต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันบ้างอะไรบ้างนะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนในการช่วยเหลือถ้าผลประโยชน์นั้นเนี่ยมันตกลงกันได้แบบสบายใจทุกฝ่าย แบบไม่เอาเปรียบกันเกินไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ดีนะ ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวช่วย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเจอปัญหาและคิดแต่ว่าฉันอยากที่จะแก้เองก่อน ลุยเองก่อน อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่คนวันพุธให้รู้เอาไว้เลยว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยทุกเรื่องที่คุณพยายามแก้ปัญหา หรือว่าคุณพยายามที่จัดการอะไร อุปสรรคมันค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าคุณมีตัวช่วยหรือมีใครสักคนเนี่ยที่จะมาออกหน้ารับแทนคุณได้ ก็อาจจะทำให้ปัญหานั้นเนี่ยคลี่คลายได้ง่ายแล้วก็ลงตัวเร็วกว่าเดิมนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส คนวันพฤหัสสัปดาห์นี้เนี่ยเขาไปเตือนเด่นเลยก็คือเรื่องของปาก ดังนั้นคนวันพฤหัสปกติเนี่ยคุณเป็นคนที่มีทักษะวิธีการพูดที่ดีอยู่แล้ว ถ้าใช้ในช่วงที่มันเหมาะสม ใช้ในเรื่องที่มันดีงาม บอกเลยว่าปากของคุณเนี่ยจะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองโอกาสและความก้าวหน้าได้ เช่น การพูดในสิ่งที่เรารู้จริงเท่านั้นนะ 2 เราพูดเพื่อการทำงานของเราให้มีศักยภาพได้แสดงออกได้โชว์ของว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสัปดาห์นี้คนพฤหัสใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง โต้ตอบพูดออกไปแย้งออกไปเนี่ยความจริงนี่คือเหตุและผล สุดท้ายมันกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นจริงแค่ไหนตรงยังไงก็กลับกลายเป็นเหมือนดาบที่ทิ่มแทงตัวเอง เพราะฉะนั้นพูดเนี่ยพูดได้นะ แต่ต้องคิดก่อนพูด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้อะไรๆก็ดูลงตัว perfect นะ เพราะว่าอะไร ถ้าสมมุติเป็นเรื่องของความรักคนวันศุกร์เนี่ยที่กำลังมีการคิดเรื่องของการตกลงการอนาคตเรื่องความรัก หรือกำลังจะตกลงปรงใจอะไรแบบนี้ เขาบอกว่ามันอยู่ในช่วงจังหวะสัปดาห์ที่มันจะมีความลงตัว ความเหมาะสม ความเข้ากันมันดูดีไปหมดว่าอย่างนั้นเถอะแต่ถ้าเป็นในแง่ของเรื่องทั่วๆไปเนี่ย คนวันศุกร์สัปดาห์นี้ เช่น กำลังจะมีหุ้นส่วน กำลังจะต้องใช้ partner จะต้องไปคุยไปดิวไปเจรจานู่นนี่นั่น ความลงตัวในการเจรจาการได้รับการร่วมมือความช่วยเหลือนี่ก็ถือว่าดีมากๆ มีโอกาสเจอคู่หูเจอคู่มิตรเจอคู่ partner หรือบางคนนี่ถึงขั้นเจอคู่ชีวิตเลยก็ว่าได้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ คนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในไพ่ขึ้นเตือนว่าระวัง ระวังปัญหาเรื่องของการเงิน ระวังปัญหาเรื่องของคดีความ ถ้าเกิดว่าคนวันเสาร์คนไหนที่กำลังมีเรื่องทุกข์อกร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงลังเล หรือกำลังเจอปัญหาเรื่องนี้แหละ <coughs> ความเสียหาย ความเสียเปรียบเรื่องเงิน หรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องคดีความเรื่องตัวบทกฎหมายอะไรพวกนี้ สัปดาห์นี้ถ้าปัญหาเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นแนะนำว่าคุณนั้นอย่าเพิ่งใช้ช่วงสัปดาห์นี้ในการต่อรอง ในการตกลงหรือในการต่อสู้อะไร เพราะถือว่ายังเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างเสียเปรียบ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ถูกต้องก็ตามนะ หรือเป็นฝ่ายที่บริสุทธิ์ก็ตาม หรือมิหนำซ้ำถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้เสียหายที่จะต้องได้รับเงินชดเชย หรือว่าเงินทดแทนอะไรต่างๆ แต่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ไม่เหมาะกับการที่คุณเนี่ยจะไปต่อสู้กับเรื่องพวกนี้ มันมีโอกาสที่จะโดนคู่กรณีเนี่ยบิดเบือนเลื่อนผัดผ่อน น่ารำคาญใจ ดังนั้นคนวันพฤหัส ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ยังไม่เจอปัญหาเรื่องพวกนี้นะ เรื่องเงินเรื่องคดีความเลี่ยงได้เลี่ยง เรื่องไหนที่คิดว่าถ้าทำแล้วเนี่ยเข้าไปยุ่งแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นเรื่องเป็นราวปฏิเสธไปเลย แต่ถ้าใครที่เจออยู่ให้รอเวลาประวิงเวลาเอาไว้ก่อน เพราะในสัปดาห์นี้ยังไม่ดีจริงๆ ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะแห่งการได้และแบ่งปัน คนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภได้เงินกองทุนเงินปันผลเงินกำไรเงินดอกเบี้ย หรืออะไรก็ตามที่คุณได้มีการทำไปแล้วลงทุนไปแล้ว ผลผลิตหรือว่าการออกดอกต่อผล ตรงเนี้ยมันกำลังจะย้อนกลับเข้ามาก็ถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์แห่งการรับด้วยนะ แต่ในทางกลับกันต้องบอกอย่างนี้ว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าใครกำลังคิดว่าเอ้ยจะไปทำบุญ จะไปบริจาคกำลังจะไปแชร์ไปแบ่งปันอะไรให้ใคร บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่กลายเป็นสิ่งเสริมดวงที่ทำให้คนวันอาทิตย์นั้น โดดเด่นแล้วก็ดีมากๆในเรื่องของการเงิน มันเป็นช่วงจังหวะของการต่อยอด บอกเลยนะว่าคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้มีทั้งได้มีทั้งเสีย แต่เป็นเรื่องได้ที่ดี ส่วนเป็นเรื่องเสียก็เป็นเสียที่เป็นมงคล ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจไป จบแล้วสำหรับสัปดาห์นี้เรื่องของดวงกับดวงประจำวันเกิดประจำสัปดาห์ ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากให้กำลังใจด้วยการกดหัวใจกดติดตามเอาไว้เวลาที่หมอวั้งมา อัพปุ๊บคุณรู้ปั๊บทันที